ก็สวัสดีท่านผู้ชมด้วยนะฮะ ก็วันนี้ก็ ตอนนี้มาเที่ยวอยู่นะฮะ คลิปนี้ก็จะมาให้ดูกระต่ายนะฮะ นี่เดี๋ยวซูมให้ดู นี่นะฮะ มีฝั่งนู้นหนึ่งฮะ นี่ นี่นะ นี่มีอีกหนึ่ง ก็มากินข้าวนะฮะ นั่นแหละ มีเดี๋ยวให้ดูทุกมุมเลยนะ นี่นะ แป๊บนึง นี่ นี่นะ นี่นะฮะ ตอนนี้นอนแล้วตัวนี้ มีตัวอยู่ในกรงอยู่นะฮะเดี๋ยวให้ดู นี่นะฮะ โอ้ย แป๊บนึง โอเค นี่นะฮะ เดี๋ยวซูมก่อนเออนี่ เห็นกระต่ายชัดๆเลยนะฮะ มันทำอะไรอยู่ไม่รู้ เดี๋ยวพาไปดูมือตรงนู้นนะฮะ นี่นะฮะ นี่ตรงอ้วนเลย นี่มีตัวนึงเนี่ย ก็สำหรับคลิปนี้ก็ขอตัวลาไปก่อน เจอกันใหม่คลิปหน้า บ๊ายบาย